สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาดูการตัดใบข้าวนะครับอีกนาหนึ่งนะครับที่บ้านนนแตนตำบลแขมอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตัดให้มันขึ้นใหม่นะครับ บางเจ้าก็หญ้าเยอะนะครับ ถ้าตัดแบบนี้ก็คือไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ คือตัดให้มัน เอ่อ ออกรวงแล้วไม่ล้มนะครับเวลาข้าวที่มันงามนะครับ ทำให้สะดวกในการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ยังทันอยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นผมทำคลิป ตัดก่อนแล้วฝนมานะครับทำให้ใบข้าวมันทับ ต้อนะครับแล้วออกไม่ได้แล้วก็ ต้องมาเก็บขึ้นนะครับเป็นฟางที่แห้งต้องมาเก็บขึ้นไหมเพื่อให้ข้าวงอกได้นะครับ อันนี้คืออีกนาหนึ่งยังไม่สายนะครับนี่สิบสิบกว่าวันที่ผม ถ่ายคลิปตอนนั้นนะครับแล้วก็มาดู พี่น้องบ้านดอนแตนกำลังถ่ายกำลังตัดใบข้าวนะครับ ยังก็ยังทันนะครับตัดช้าอยู่แต่ก็ตัดได้นะครับ ไม่ไม่สายบลาคุณนบลานะครับเนาะ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่ศรีสะเกษวันนี้ได้กลับมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ได้มาทำคลิป ในวิถีของชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเอาบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆแล้วก็วิถีชีวิตชาวนา มาฝากนะครับ ทักทายกันด้วยนะครับด้วยบรรยากาศนี้ครับ นี่ต้นสะแบงงามๆคู่กันอยู่ นาตรงนี้เป็นที่ที่ ที่สูงอยู่นะครับนาโซนโซนนี้นะครับนี่ การหว่านการดำก็จะทำช้ากว่าที่อื่นนะครับตรงนี้ นะครับ ก็มีลุ่มมีสูงนะครับไม่ไม่ได้ใช่ว่าสูงสูงเลยนะครับ นี่ คุณน้ากำลังตัดนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวก็จะประมาณนี้แหละครับตัดเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตัดแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆของวันศุกร์นะครับวันนี้ ค่อยๆทำไปมันไม่หนักนะครับแต่ก็ก็ แกว่งไปเรื่อยๆนี่ครับกอง อันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยบางคนก็ กวาดกวาดกวาดแล้วก็ เอาไปให้วัวนะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่ง วิธีการทำนา นะครับโดยไม่ได้ให้มัน ไม่มีหญ้าด้วยแล้วก็ให้มันรวงใบไม่เยอะนะครับ อืมเป็นเป็นเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับแต่ก็ลงทุนเพิ่มนะครับ ในในเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับในในส่วนของคนที่ทำแล้วก็ตัดใบข้าวอย่างนี้นะครับ โอ้อันนี้พอดีเลยเนาะจังหวะนี้เนาะ วางหน้ามาบางหัน
หลายโพดเขาเขาตัดแล้ว เขาก็ตัดตัดแล้วเขา
แต่กับบอซาดอกเนาะ บอซาดอกพอดีเนาะทำนี่ ครับ ตัดใบข้าว อันนี้ในส่วนที่ตัดแล้วก็ กำลังงอกออกมาเลยนะครับใบข้าว นะครับ งามเลยนะครับนี่ ก็ยังยังทันอยู่นะครับนี่ต้นต้นเดือนสิงหา นะครับตรงนี้น่าจะไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่างามแล้วนะครับตรงนี้ ตัดเฉพาะไอ้ส่วนที่มันมันแดงหรือว่ามันมีหญ้านะครับคลุมนะครับ คนหน้างานก็น่าจะรู้นะครับในส่วนของประสบการณ์ในการทำนานะครับ ก็เป็นอีกอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เพิ่มผลผลิตนะครับ นี่ครับตัดแล้วนะครับใบมันก็แห้งเป็นปุ๋ยต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ผมถ่ายแล้วก็ ทำคลิปไปแล้วแต่ว่าตอนที่ว่า ตัดแล้วน้ำมาท่วมแล้วทำให้ เอ่ออะไรนะมันใบมันมันคลุมข้าวนะครับท่านผู้ชมให้ความสนใจในส่วนที่ว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ ไปดูว่าข้าวมันงอกไหมนะครับแต่ว่ามันถือว่าการทำงานซ้ำซ้อนอยู่แต่ว่าตัดไม่ถูกจังหวะเพราะว่าตัดแล้วน้ำมาท่วมทำให้
ถือว่ามันเป็น
ใบข้าวมันทับถมตัวที่ตอข้าวไม่ให้งอกตอนนี้มันงอกหรือเปล่าเราก็ไป ไปดูกันนานั้นนะครับไป นี่แต่นี่ก็ถือว่าจังหวะดีไม่มีไม่มีน้ำ มาท่วม อันนี้นะครับที่ตัดไปแล้ว ที่ว่าใบมันทับถมก็งามแล้วนะครับนุ่นแปลงนู้นนะครับที่ผมไปถ่ายแต่ว่าตอนนี้ก็เขาฉีดยาผมเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับนะ นาฝั่งนู้นฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เห็นไหมครับแต่ละศาสตร์แต่ละคนก็ ไม่มีสูตรตายตัวในการทำนานะเขาจ้างฉีดยานะครับ เพื่อ เอ่อคุมหญ้านะครับนู่นนะกำลังฉีดอยู่ผมเข้าไปถ่ายในแปลงนั้นไม่ได้ก็จะได้ดู นาพ่อผมแทนนะครับเพราะว่าตัดพร้อมกันแล้วก็ขนใบขึ้นพร้อมกันนะครับ ก็ นี่แหละครับ สิ่งที่ได้มานะครับ ถึงแม้มันจะซ้ำซ้อนแต่มันก็ออกแบบบางนะครับทำให้ข้าวออกรวงแล้วไม่ล้มนะครับ แล้วก็ หญ้าไม่หนานะครับ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ผู้ที่ ตัดใบข้าวนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเป็นบรรยากาศ ขั้นตอนการทำงานอีก ขั้นตอนการทำนาอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาให้ชมในช่วงข้าวฤดูเขียวๆที่ศรีสะเกษขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ